เนี่ยไม่พี่พูดผิดตรงไหน อ่ะไม่ส้ม ข้อไอ้ข้อไม่ส้ม มีเกาะขาวเยอะพี่พูดผิดตรงไหนแล้วมันสไลด์เร็วมันสามารถหลบ skill พี่ได้และเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันสไลด์เร็วแล้วมันสามารถหลบ skill พี่ได้แล้วมัน ulti มันเร็ว skill มันเร็วเห็นไหม ulti อีกแล้วเนี่ย ulti มาอีกแล้วเนี่ย ulti แป๊บเดียวเอง อ่ะใครดู ulti พี่ยังไม่ออกนะแต่มัน ulti แล้วนะใครดูนะ ไม่ ulti พี่ยังไม่ออกนะแต่มัน ulti อีกแล้วนะอ่ะ ulti อีกแล้วใครดูนะเห็นไหม ulti อีกแล้วเห็นไหม ulti ยังเร็วเลย เห็นไหม ulti ทุบพื้นอ่ะ ulti ยังเร็วเลย เอ้ย โอ้ยเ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 อ้ยอย่าเพิ่งนะตัวนี้ไม่นับนะตัวนี้ไม่นับนะตัวนี้ไม่นับนะเอาตัวนี้ไม่นับนะ ตัวนี้ไม่นับนะตัวนี้ไม่นับนะเอาหลบ skill ทำไมอ่ะตัวนี้ไม่นับ เออตัวนี้ไม่นับหลบ skill โทษฐานหลบ skill ตัวนี้ไม่นับ ไม่นับครับทุกคน
ชายใหญ่คนไหนจองห้องก็ add ไลน์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับพี่ชายใหญ่
ตัวนี้ไม่นับ
จองห้อง20นะครับพี่ชายใหญ่
ตัวสู้มันไม่ได้เลยเว้ย
ได้ 50 นะครับพี่ชายใหญ่
ไม่ตัวเราสู้มันไม่ได้เลยเว้ยดอก damage วัดเลยไหม
ไม่มีกฎไม่มีกติกานะครับพี่ชายใหญ่เล่นได้ทุกตัวนะครับพี่ชายใหญ่
ไม่นับครับทำไมอ่ะทำไมนับอ่ะมีปัญหาปะ
ใครอยากเจออยากเล่นก็ add ไลน์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับพี่ชายใหญ่
ตัวแพ้ทางพี่บอกแล้วตัวแพ้ทางพี่ก็อยากเล่นกับเขาเฉย
อยากเจอฟอร์ม เชียร์เลยครับพี่ชายใหญ่
เออ จะเอาอะไรมาพูดว่าตัวไม่แพ้วะมึงเป็น main เม็ดส้มมึงก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าตัวมันแพ้ทาง เออไม่พี่รู้ skill เขาอยู่แล้วเว้ยจะมาบอกไม่แพ้ทางยังไงวะ เออ จะรู้อ่ะมันเป็นเม็ดส้มมันรู้อยู่แล้วมันเจอตัวไหนมันชนะตัวไหนบ้างอ่ะมันรู้อยู่แล้วเว้ย เออไมรอนอะไรมันจะไม่ชนะทางอารูอินดู skill เขาก็เร็วพี่บอกไปแล้วว่า skill มันจะเร็วแล้วมันมีเกาะขาวแล้วพี่มันจะหลบ skill พี่ได้มันจะสไลด์หลบ skill พี่ได้แล้ว ulti มันจะเร็วกว่าพี่อ่ะ ulti เองเท่าไหร่เองพูดมาเลยตอนเนี้ย ulti เองลูก cooldown เท่าไหร่อ่ะ ulti พี่ cooldown 11 วิอ่ะมัน cooldown ประมาณ8 วิ เชื่อไหม อ่ะกี่วิอ่ะ ulti กี่วิ12ไม่จริงหรอกไม่10ไม่12หรอกไม่จริง มึงลองใช้เนี่ยมึงดูเนี่ย ulti ไปแล้วนะอ่ะ ulti ไปแล้วนะอ่ะ ulti ไปแล้วนะอ่ะ12ยังไง9 วิเห็นไหมบอกแล้ว8 วิมัน cooldown มันกว่าพี่ครึ่งหนึ่งอยู่แล้วมันเร็วกว่าอยู่แล้ว เอออันนี้มันยังไม่ได้ออก cooldown เนี่ยมันยังไม่ได้ออกลบ cooldown นะ มันยังไม่ออกลบ cooldown สุดๆนะมึงลองออกลบ cooldown ดิ ulti ประมาณ6 วิ จะรู้อ่ะ ulti ครึ่งหนึ่งของพี่อยู่แล้ว ulti ของพี่อ่ะ11 วิเห็นไหมคือ ulti มันจะ6 วิแค่นั้นแหละครับ เออ บอกแล้ว ulti มันเร็วกว่าแล้วมัน ulti มันเร็วกว่ามันจะดีกว่าตรงไหนเพราะมันจะได้เกาะขาวเร็วแล้วมันจะ